ครับท่านกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทย จันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า เมื่อกี้เราพูดถึงโควิดไปละ ก็ช่วงนี้ช่วงนี้ครับ ปรากฏว่า มีคนมาคุยกันเรื่องเข่าเสื่อม เข่าเสื่อมตอนนี้ที่เข่าเสื่อมก็ เกิดปัญหา ถ้าหากเราเข้าไปใน พวกอินเทอร์เน็ตพวกกรุ๊ปพวกไลน์ก็มีคำเตือนว่าการกินยารักษาแก้ปวดเข่า อาจจะทำให้เป็นโรคไตได้ อะไรต่ออะไรโอ้โห ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่ทำให้กลัวกันนะนะ กลัวกันแล้วทำยังไง ก็เสร็จแล้วก็มีหมอท่านหนึ่งท่าน ท่านเข้าท่ามาท่านก็คือ เห็นดีเห็นงามกับเราอะนะ ว่า ต้องดูแลกันหน่อย ไม่อย่างนั้นก็จะยุ่งยากพอสมควรกับโรคเข่าเสื่อม ก็อ่ะผมก็จะเอามานำเสนอให้ฟังตอนนี้ยุกยิกหน่อยเพราะแอร์มันมีปัญหา เอาละตอนนี้ก็เข้าท่าละ ก็มาถึงว่า วิธี รักษาโรคเข่าเสื่อมนะแก้ไม่ใช่รักษาแก้โรคเข่าเสื่อม ก็ขอสักวันละสิบนาทีนะ ก็เดินนะครับ ก็ให้เดินวันละสิบนาที ก็ <coughs> ปกติเรารวมกันเนี่ยนะรวมทั้งวันก็ได้รวมทั้งวัน ตั้งแต่ ตื่นนอนถึงเข้านอนน่ะ เราเราเราเดินมันก็ หัวเข่าก็จะรับน้ำหนักไป ทั้งสองข้างหลายหลายชั่วโมงเลยนะ แต่ว่าแต่ว่ามันไม่เดินเดินไม่ถึง ที่ จะทำบังคับให้ร่างกายซ่อมเข่า <laughs> ซ่อมเข่า ทีนี้ <coughs> เขาบอกว่า มนุษย์ควรเดินเฉลี่ยประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน แปด แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็เรียกว่าตลอดชีวิตก็ควรจะเดินประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโล ตั้งแต่เกิดจนตายเดินสัก สองแสนเจ็ดหมื่น กิโล ก็เท่ากับเดินรอบโลกสี่รอบนะ มาทีนี้เราก็มาดูว่า แล้วยังไง ปรากฏว่านาฬิกาเนี่ยคราวนี้ผมไปซื้อมือถือมา เขาแถมนาฬิกามาเรือน <laughs> ไอ้นาฬิกานี่ผมไม่รู้หรอกมันทำอะไรไว้ แต่ วันหนึ่งอ่ะไม่ใช่วันหนึ่งนะวันที่ห้าธันวาคม ไปเติมเต็มสนามหลวงให้มันเหลืองไปหมด นะ ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า ยายกับหลานไป ไปนั่งอยู่ ไปนั่งอยู่ตรงถนน ราชดำเนินเลย หลานก็ถามยายยายนั่งตรงนี้จะเห็นในหลวงเหรอในหลวงท่านนู่นนะ อยู่ที่พระที่นั่งอนันตสมาคม ยายบอกไม่ใช่ มาวันนี้ยายไม่ได้มาดูในหลวง ยายจะมาให้ในหลวงดูพวกเรา สีเหลืองเต็มไปหมดให้พระองค์ ได้รู้ว่า พวกเรา จงรักภักดีต่อพระองค์ นะ ก็ผมก็ไปด้วยด้วยเรื่องนี้แหละวันที่ห้าก็ไป ไปในฐานะอายุเจ็ดสิบสามจะไป วิ่ง หาที่เหมาะมันคงไม่ได้ก็ ผ่านไปแต่ว่า เดี๋ยวนี้เป็นประเพณี <laughs> ผมว่าเป็นเป็นวัฒนธรรมดีกว่า ไปถึงนะเราต้องระวังเรื่องการรับประทานอาหารนะ ไม่อย่างนั้นอ้วนกลับมาเลยนะผมบอกให้ ก็ไปนั่งรถ <laughs> ที่เรียกว่านั่ง ไปตั้งต้นที่หัวลำโพงครับ ไปตั้งต้นหัวลำโพง ตอนแรกก็ฟังข่าวแล้วฟังไม่ชัดคิดว่าจะไปนั่งเรือไฟฟ้าจากหัวลำโพง แล้วก็ไปปรากฏว่าเรือไฟฟ้าไปหยุดแค่เทเวศโอ้ยไม่ถึงสนามหลวง เราก็คือตอนแรกคิดว่าจะไปคงไปที่ป้อมพระกาฬนะเดินพอไหวแต่เทเวศเดินไม่ไหวหรอกก็อ่ะ ก็ทำยังไง พอกำลังละละลีละลักเอ้ย มี รถบริการรถขสมกบริการ จากหัวลำโพงไปสนามหลวง ผมนึกในใจทำไมไม่ประชาสัมพันธ์วะเนี่ย ทุกทีประชาสัมพันธ์ แปลว่าขสมกเขาบอกไม่ต้องประชาสัมพันธ์รู้อยู่แล้วต้องต้องมีแน่นอนนะ โอ้ครับผม <laughs> ก็ บริการฟรี ก็นั่งสบายๆไปแป๊บเดียวถึงเลย ก็ พอลงลงเขาไปจอดอยู่ตรงแถวแถวโรงพยาบาลโรง โรงแรมรัตนโกสินทร์ ก็เดินข้ามมานิดเดียวก็ปากทางสนามหลวงละ โอ้โหเข้าไปถึงปากทางนะ มีเต็นท์ยาวมากเลย มองไปเป็นของวัดอ้อมน้อย ท่านพุทธอิสระละจัด คนก็เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย นะ ผมก็เข้าแถวมั่ง มีแกง <laughs> มีขนมจีน น้ำยาปลาเถาหอมฉุยเลย ผมก็เดินไปเนาะ คือคิวยาวไปต่อจะไปต่อคิวเพื่อจะมา เข้าเข้าแถวเอาขนมจีนนะน้ำยานี่แหละ ปรากฏว่าปลายแถวครับ เป็น เป็นข้าว ข้าวแกง ข้าวแกงเขียวหวาน ปลากราย โอ้ หอมจังเลยไม่ขนมจีนละ เอาข้าวเหนียวข้าว ข้าวราดแกงนี่แหละ นะ ก็โอ้โหอร่อยมากเลยครับข้าวร้อนแกงร้อน อร่อย คนถามว่าอร่อยไหมคะบอกอร่อยถามว่า ร้านแถวไหนครับเพื่อจะได้ถามตามไปรับประทานท่านบอกไม่มี ไม่มีก็คือท่านทำไว้สำหรับให้พวกเรากินนะ ก็ถ้าอยากจะถ้าติดใจเนาะ ปีใหม่ปีหน้า <laughs> ก็มานี่แหละ ก็ของอ้อมน้อยท่านมาของท่านประจำ ใช่ไหม ผมก็ต้องยกมือขอบคุณท่านไปว่ามันอร่อยจริงๆ แต่จะกินอีกชามหนึ่งนะอีกจานหนึ่งก็ไม่เหมาะแฮะเพราะข้างหน้ายังมีอีกเยอะเลย คือข้างหน้ามีเยอะเลยเฉาก๊วยครับเฉาก๊วยดำๆเลยนะ ก็ ผ่านไป ก็เป็นว่าอิ่มแป้แร่เลยแหละครับนะ อ่ะกลับมาที่เก่า กลับมาที่ที่จะเล่า ก็วันหนึ่งเราควรจะเดิน แปดพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ไอ้นาฬิกาผมอ่ะ ตั้งแต่ใส่มายังไม่เคย วันนี้มันพอถึง แปดพัน แปดพันเก้าร้อย ปุ๊บมันดังตืด การเดินวันนี้กับสุขภาพ ขอแสดงความยินดีดูเขาแสดงความยินดีว่าเราเดินได้ แปดพันเก้าร้อย แล้วดีสำหรับสุขภาพ เนี่ยตอนนี้เลยคิดว่าเออต้องหาเรื่องเดินมันวันละ แปดพัน นะนะให้มันชมเชยเราหน่อย ก็ ทีนี้ ก็ต้องให้รู้ว่าการก้าวเดินเนี่ยนะครับ เราอย่าคิดว่าเฮ้ย แค่ก้าวเดินไม่นะ การก้าวเดินของเราเนี่ยขบวนการเดินเนี่ยร่างกายมันออกแบบไว้ ไม่ใช่ เฉพาะอย่างนี้อย่างเดียวนะ มันต้องใช้กล้ามเนื้อทั้งหมดของร่างกายเลยนะเวลาเราเดินเนี่ยนะ ตั้งแต่ศีรษะศีรษะเวลาเราเดินศีรษะมันก็ต้องตั้งนะแล้วก็หูมันก็ต้องตรวจว่าเราไม่เดินเซไม่เดินอะไรนะ ข้อกระดูกสันหลังก็ต้องตรง ก็ต้องตรง ไหล่สะโพกข้อเข่าพวกนี้มันจะทรง คือมันจะเลี้ยงตัวไม่ให้ล้มไม่ให้เซ มันก็ต้องออกกำลังดึงไว้ ทีนี้ บางคนก็บอกเฮ้ยอย่าเดินมากยิ่งเดินมากข้อจะเสื่อมความจริงไม่ใช่นะครับ ยิ่งเดินมาก ยิ่งเดินมากนะ ข้อกลับจะยิ่งดีมาก นะ ฟังดูว่ามันยังไง อย่างนั้นจริงๆเหรออย่างนั้นจริงๆเหรอจริงครับจริงจริงจริง ถ้าเดินแล้วก็วิ่งอย่างถูกต้องคือรองเท้าก็ถูกต้องนะนะ มันจะเป็นการป้องกันเข่าไม่ให้เสื่อม การที่เราไม่เดินไม่วิ่งเลยนะ ทำให้ร่างกายไม่ได้ออกกำลัง กลับกลายเป็นสาเหตุให้ทำให้เกิดข้อเสื่อม ทำไม ที่อย่างนี้เพราะว่าเวลาเราเดินหรือเราวิ่งมันก็จะเกิดการกดของกระดูก นะกระดูกอ่อนระหว่างข้อใหญ่กับข้อใหญ่เนี่ยมันมีกระดูกอ่อนรองรับเป็นเบาะอยู่นะ พอ พอตัวกระดูกอ่อนมันก็เหมือนฟองน้ำรับแรงกระแทก นะ แรงกด กดลงออกกดเข้ากดออกว่างั้นเถอะ เป็นตามจังหวะของการเดินเนี่ยครับ มันก็ทำให้เกิดน้ำที่หล่อเลี้ยงข้อเนี่ย มันเข้ามา เกิดการเพิ่มการหมุนเวียนของน้ำเลี้ยงข้อ น้ำเลี้ยงข้อเป็นอะไร น้ำเลี้ยงข้อเป็นอาหารของเซลล์กระดูกอ่อน อย่าลืมนะ กระดูกอ่อนนี่ไม่มีเลือดมาเลี้ยงนะครับคือไม่มันไม่มีเส้นเลือดเข้ามาเลี้ยงหรอกมันมีแต่น้ำเนี่ย ซึมออกมาจากเส้นเลือดเราเนี่ยเป็น น้ำเลี้ยงข้อ แล้วมันจะเป็น อาหารของเซลล์ของกระดูกอ่อน เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งเดินนะน้ำเลี้ยงข้อก็ยิ่งมายิ่งเยอะ เซลล์กระดูกอ่อนก็ยิ่งได้อาหารมากขึ้นมากขึ้น แล้วเจ้าอาหารมามันไม่ได้มาอย่างเดียวมันออกซิเจนมันมาด้วยนะครับ การเคลื่อนไหวทำให้ เกิดแรงกดในกระดูกอ่อนอย่างเหมาะสมและสม่ำเสมอ ก็ถ้าเราให้อาหาร กับเซลล์กระดูกอ่อน กระดูกอ่อนก็เริ่มก็สร้างตัวตลอดเวลาแล้วก็ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ ก็จะเลี่ยงกับการทำที่ทำให้ข้อเสื่อมได้ นะครับ <laughs> พอไอ้อย่างนี้เข้าท่าอย่างเข้าท่า เข้าท่าแล้วทำยังไง ก็ไหนๆก็ต้อง จะเดินแล้วก็ ให้เดินอย่างเข้าท่าเข้าทาง เดินอย่างเข้าท่าเข้าทางนอกจากเดินแล้วดูโก้นะดูโก้แล้วนะยังทำให้ข้อมันยิ่งแข็งแรงขึ้นนะ เดินให้ดีคือยังไง ตามองตรงตามองตรงนะไม่ก้มศีรษะ คือถ้าเราเดินก้มศีรษะ นะเนี่ยอย่างนี้ครับจะรู้สึกหลังหลังมัน ถ้าเราก้มอย่างนี้ปุ๊บ กระดูกหลังมันจะ โค้งเราจะรู้สึก น้ำหนักจะไปกดกดที่กระดูกสันหลัง กดที่คอกล้ามเนื้อหลัง ทางบ่าไหล่ไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเดินตรงไว้ ตั้งศีรษะให้ตรง นะครับกระดูกคอหลังไหล่จะไม่ถูกแรงกด แล้วระหว่างเดินไม่เกร็งนะครับ เดินแบบผ่อนคลายตั้งแต่มือข้อนิ้วมือข้อศอกอาจจะงอนิดหน่อย ก้าวอย่างเหมาะสมไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไป นะก้าวพอคือเรียกว่า ถ้าก้าวแล้วเกิด เกิดการปวดเกร็งของเข่าแปลว่าไม่เหมาะก็ลด ระยะลงมา ให้ไม่ปวดนะหรือทำให้กล้ามเนื้อน่องมันเกร็งตัวก็แปลว่ายาวไป ก็เดินให้พอดีแล้วสำคัญนะครับ น้ำหนักต้องลงที่ส้นเท้านะอย่าไปลงที่ปลายเท้านะ ปลายเท้านี่คือการวิ่ง นะการวิ่ง เดินนี่ลงที่ส้นเท้านะครับ แล้วก็คือส้นเท้าลงนี้ครับแล้วก็ลงไปนะ เห็นไหมครับลงไปแล้วก็เดินให้เต็มฝ่าเท้า แล้วก็ ยกอีกข้างหนึ่งก็มันเนี่ยเดินอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บอีกข้างหนึ่งก็ลงแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ก็ อย่างไรก็ตามส้นเท้าลงแล้วเหยียบให้เต็มฝ่าเท้า แล้วก็สลับไป ไอ้เดินอย่างนี้จะทำให้กล้ามเนื้อนะช่วยกล้ามเนื้อทางหน้าแข้งเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้น แต่ถ้าจะเดินไกล เดินไกลก็ควรเลือกรองเท้าที่พื้นรองเท้า ต้องเป็นรองเท้าหุ้มส้นแล้วจะดีนะครับแล้วพื้นรองเท้าให้นุ่มหน่อย นะครับ เดินให้พอเหมาะอย่าไปบีบนิ้วก้อยนิ้วโป้งนะครับ รองเท้าส้นสูงเลิกลืมเสียเถิดนะ ทีนี้ <coughs> รองเท้าส้นสูงการใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยจะทำให้หลังงอเพราะว่าเราต้องโน้มตัวลงไปข้างหน้า เราต้องรักษาสมดุลก็เกิดแรงต้านมากมาย โดยเฉพาะแผ่นหลังแผ่นหน้าเพราะฉะนั้นใส่รองเท้าส้นสูงกับปวดหลังได้นะครับ นะก็ระวังหน่อยเสร็จแล้ว ทีนี้ ถ้าจะให้ดี เขม่าวพุงเขม่าวท้องเวลาเดินอันเนี้ย จะทำให้กล้ามเนื้อ หลัง ทำงานได้ดีขึ้น กล้ามเนื้อหลัง นะที่ท้องเราอ่ะมันมีกล้ามเนื้อสองชุด กล้ามเนื้อที่ลึกลงไปมันได้ทำงาน นะคือเขม่าวท้องเวลาเดินว่างั้นเถอะ แล้วระหว่างเขม่าวท้องเวลาเดิน ก็หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าก็เข้าเต็มที่เลยเต็มปอดเลยนะ นะ หายใจออกก็เต็มที่เลย อย่างนี้หายใจเข้าหายใจออกเต็มที่ นะครับ คือตอนเราหายใจเข้าให้รู้ตัวหายใจออกให้รู้ตัวว่าหายใจเข้าหายใจออก แล้วเสร็จแล้วตอนนี้ก็มาถึงขั้นที่เราจะบริหารตัวเองละ หายใจเข้าไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขม่าท้องค้างไว้ เขม่าท้องค้างไว้ นับหนึ่งถึงสิบ คือหายใจเข้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขม่าท้องไว้นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็ หายใจออก หายใจออกนะครับ ตอนหายใจออกให้เกร็ง เกร็งท้องนะ เกร็งท้องไว้แต่ค่อยๆผ่อนคลาย ในระดับที่พูดคุยได้ ฟังแล้วเข้าใจไหมครับ ตอนหายใจเข้าเนี่ย เขม่าท้องค้างเลยนะ แต่พอหายใจออกเนี่ย ค่อยๆคลายหน้าท้อง นะครับ แต่ว่าก็ยังเกร็งค่อยๆเกร็งให้ค่อยค่อยๆผ่อนคลาย การเขม่า พุงมีประโยชน์มากมาย มันจะไปเพิ่ม ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนลำแกนลำ แกนลำตัว นะครับ ลดแรงกระแทก นะครับทำให้ช่วยกำลังใจ กระจายแรงกระทำต่อกระดูกสันหลัง เพิ่มความมั่นคงของกระดูกสันหลัง ป้องกันการบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุจาก หลังส่วนล่าง ทำให้การหายใจดีขึ้น กระชับหน้าท้องทำให้หน้าท้องแบนราบและสุขภาพดีไอ้นี่พูดแล้วบางทีอาจไม่เข้าใจวันหลังผมเอารูปมาให้ดู นะครับนะ ตอนนี้ก็ แน่นอนไม่ให้เข่าเสื่อมต้องควบคุมน้ำหนักตัวด้วยนะครับ อย่าให้น้ำหนักตัวมากมากเกินไปนะ คนที่น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นสิบกิโลจากเคยปกติ นะครับ <coughs> จะมีแรงกด ต่อเข่าเพิ่มขึ้นถึงสี่สิบกิโลนะ นะ คือน้ำหนักตัวเพิ่มสิบกิโลจะมีแรงกดต่อข้อเข่าเพิ่มขึ้นถึงสี่สิบกิโล หรือคือสี่เท่าของน้ำหนักตัวที่เพิ่ม นะครับ อย่างนี้พอนานไปเราจะเริ่มมีการปวดเข่าแล้วเข่าเสื่อม นะครับดัชนีมวลกายของเราสำคัญคนไทยวางไว้อยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตรหาหายังไง เอาน้ำหนักเป็นกิโลหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสอง หารออกมาแล้วตัวเลขไม่ควรเกินยี่สิบห้านะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะหิ้วของหนัก หิ้วของหนัก ไม่ควรน้ำหนักเกินยี่สิบกิโลกรัมนะ เพราะว่า เจ้ายี่สิบกิโลดูน้ำหนักไม่มากนะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มแรงกดต่อกระดูก มันบริหารกล้ามเนื้อขาด้วยนะ มันบริหารกล้ามเนื้อขาโดยยังไง โดยยังไง ก็ เหยียดขาเข่าให้ตรงค้างไว้ข้างละห้าวินาที ประมาณวันละ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง นะ กล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยเหยียดเข่าให้ตรงค้างไว้ ห้าวินาทีวันวันละ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง เอ่ออาจจะยกน้ำหนักยกน้ำหนัก เพื่อเพิ่มกำลังต้นเนื้อขา และด้านหลัง อาทิตย์ละสองวันก็พอนะครับ ผู้หญิงที่มีสะโพกกว้าง จะทำให้ปวดเข่าได้ง่าย การออกกำลังกายโดยการยกเข่าและเข้ายิมเนี่ยครับ เพื่อจะล้างกระดูกสะบ้า ให้เข้าด้านใน ก็จะลดอาการปวดเข่าปวดเข่าของผู้หญิงได้นะครับ เลี่ยงการขึ้นลงบันไดบ่อยเกินไป การขึ้นลงบันไดบ้านสามชั้น ถ้ามากกว่าวันละห้าครั้งเนี่ยครับ ควรวางแผนการ ใช้ของ คือไม่ต้องเดินขึ้นไปชั้นสามเพื่อหยิบของประจำเอาเลื่อนลงมา ของที่จะใช้ประจำให้มันอยู่ที่ด้านล่าง หลีกเลี่ยงการยืนขาข้างเดียว <laughs> ส่วนมากพวกเราชอบทำนะ นะ ควรลงน้ำหนักทั้งสองข้างเท่าๆกัน ถ้าจะถ้าให้เหมาะ ก็แยก ขาให้กว้างเท่ากับช่วงสะโพก น้ำหนักก็จะลงคือ น้ำหนักตัวก็ลงที่ศูนย์กลางกายเลยนะ ทีนี้ เราก็เป็นควร ทำงานก็ต้องสังเกตอวัยวะเราด้วยนะ เวลาปวดหลังเวลาเดินสังเกตเวลาเราเดินแล้วเจ็บตรงไหน ตรงไหนมีปัญหา เราจะได้แก้ไขก่อนจะได้ จะได้แก้ไขก่อนที่มันจะเจ็บ การเดินออกกำลังกายทำง่ายทำได้ทุกเวลาเลยแต่ว่าตอนหลังเรานี่กำหนดให้แปด หนึ่งหมื่นเก้า หนึ่งหมื่นเก้า ไม่มีนาฬิกาก็เอาวันละสามสิบนาที นะครับ อย่าลืมนะ ไม่จำเป็นต้องสามสิบนาทีทุกวัน สะสมกันได้นะครับสะสมได้ ให้ได้สัปดาห์ละหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีคือเจ็ดวันเนี่ยรวมให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีเจ็ดวันนะ ก็เจ็ด สาม เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็ประมาณสามสิบนาทีนั่นแหละ นะครับอย่างเนี้ย ถ้าทำได้อย่างนี้นะ สุขภาพของเข่าก็จะดี เข่าก็จะไม่เสื่อมแล้วครับ นะ คำแนะนำนี้เป็นของแพทย์ พันเอกหญิงรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุมาภาชัยอำนวย ใครๆเรียกท่านว่าเป็นหมอยุ้ยขอขอบกราบขอบพระคุณท่าน ผมเอามานำเสนอโดยไม่ได้ขออนุญาตหรอกแต่ว่าเห็นเป็น ข้อ ข้อมูลที่มีประโยชน์นะ พวกเราก็ อ่านะถ้าจะฟังแล้วไม่ได้จดเอาไว้ก็ ไปดูย้อนหลังได้ ย้อนหลังได้ไปที่ YouTube แล้วกดหา Pongpuai ผมจะเขียนเขียนไว้ว่า วันนี้หัวข้อเนี่ยโควิดและ การเดิน ป้องกันเข่าเสื่อมนะฮะอย่างนี้ ท่านก็จะได้ดูย้อนหลังได้นะครับ แต่ตอนดูแลเรื่องโควิดก็ไม่ไม่ ไม่ธรรมดานะดูไว้ คือไม่จำเป็นต้องเป็น ไม่จำเป็นต้องป้องกันอย่างเดียวนะถ้าเราเป็นโควิดเราต้องป้องกันไม่ให้ เจ้าโควิดของเรา ไปทำให้คนอื่นป่วยด้วยใช่ไหม อย่างนี้มันถึงจะเข้าท่าเข้าทางพวกเราก็ ช่วยช่วยกัน นะ ในขณะเนี้ย เรากำลังตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่าประเทศไทย จะถูกโควิดโจมตีเป็นคลื่นลูกที่สองไหม แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ เราสามารถหยุดมันได้ ก่อนวันที่ยี่สิบธันวาคมไหม ทำไม ถ้าเราหยุดได้ก่อนวันที่ยี่สิบธันวาคมทุกอย่างเข้าปกติ ผู้คนที่จะไปเที่ยวภาคเหนือเขาจะได้กล้าไป นะครับ ก็ จะทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนได้ดีขึ้น ถ้าเกิดมันไปเรื่อยๆนะครับ คริสต์มาสคนก็คงไม่กล้าไป แล้วก็จะลามไปอย่าลืมสิครับ ยี่สิบห้าธันวาอีกห้าวันก็สามสิบ ส่งท้ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถ้าไม่มีเรื่องราวอะไรอย่างนี้ครับเชียงใหม่ภาคเหนือเนี่ยคนเที่ยวเยอะนะครับ ฮะขอพวกเราร่วมมือกัน เชียงรายเป็นเป้าหนักที่สุดตอนนี้ ก็เกิดจากผู้หญิงอาชีพพิเศษ ก็บอกคุณเธอทั้งหลายนะกลับบ้านถ้าสกลับไม่ว่ากันแต่อยู่บ้านเธออย่า อย่าออกมาเลยเพราะว่าหนึ่ง ตัวคุณเอง ติดเชื้อหรือเปล่าคุณไม่รู้ นะ แต่เชื้อในตัวคุณอาจจะเผยแพร่ไปที่อื่นเยอะแยะหมด ก็ระมัดระวังให้ ว่าระหว่างวัยหนุ่มสาวภูมิต้านทานเยอะอาจจะไม่เป็นไร แต่มันจะเป็นกับคนข้างเคียงปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วก็อยู่ในเมืองเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวมันจะกลับมาอยู่ในประเทศเดียวกัน ทุกคนไม่มีอาชีพหมดเพราะมีการล็อกดาวน์ปิด ปิดจังหวัดปิดเมือง ลำบากนะครับ เสียสละหน่อยนะ อย่างที่เมื่อคราวที่แล้วที่เราบอก อยู่บ้าน รักษาชาติ จริงๆเที่ยวนี้อยู่บ้านรักษาชาติจริงๆอเมริกาเขา ปล่อยคลิปอันหนึ่งออกมานะ Keep alone คือ อยู่บ้านอย่างเดียวดาย <laughs> อย่างเดียวดายด้วยนะ เพื่อให้ประเทศอยู่ได้ เพราะเขาน่ากลัวจริงๆวันละสองแสนห้า สิบวันสองล้าน แล้วโอ้โห ไปยังไงเนี่ย นะประเทศผู้ยิ่งใหญ่ อเมริกา เขาก็ห้ามคนเข้าประเทศอยู่แหละ แต่จริงๆไม่ห้ามคนก็ไม่กล้าเข้า คุณกล้าเข้า เขาติดโคโรนาไวรัสวันละสองแสนห้า มีเครื่องบิน ลำไหนที่ไม่มีคนเป็นโคโรนาไวรัส ก็เนี่ยครับ ทำให้ประเทศไทยตอนเนี้ย จำนวน โคโรนาไวรัสวันยี่สิบเอ็ดคนมาจากอเมริกาสิบห้าคนอย่างเงี้ย ก็ต้องมา state quarantine สิบสี่วัน แล้วตอนนี้เขาเริ่มขยับ มีนักการเมืองพยายามจะลดเหลือสิบวัน ท่านทราบไหม หมอไม่ยอม นะหมอไม่ยอม เพราะเกิดเกิดวลีวลีนี้ไม่ควรมี พวกเรา อย่าหาว่าผมเอาการเมืองมาเกี่ยวข้องเลยนะ ต้องระวังนะครับ นะครับ ถ้าหากนักการเมืองพูดอะไรอย่างนี้อย่าอย่าไปเชื่อเขาครับไม่จริง นะ มันมันไม่มันไม่ใช่มีน่ากลัวนะครับโคโรนาไวรัสน่ากลัวครับ อย่าไปล้อเล่นกับมัน ถ้าไม่แม่ไม่แน่จริงมันไม่ยึดอเมริกาหรอกเนาะ จากโคโรนาไวรัสตอนนี้ผมเรียกว่ามันยึดอเมริกานะ ห้าสิบรัฐมีหมดทุกรัฐแล้วก็ไม่มีการผ่อนปลน มันโจมตีไม่ไว้หน้าเลย เนาะ อ่ะ วันนี้จบแค่นี้เดี๋ยวพบกับเด็กชายไทยญี่ปุ่นวรคำผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย สวัสดีครับ